สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ ในในคลิปหลังนี้มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องการที่การย้ายเนี่ยมาปรึกษากับผมมากพอสมควรนะฮะ เพราะอย่างกรณีแถวแถวนนท์เนี่ยนะฮะ ที่แพงมากครับ แม้กระทั่งในซอยเข้าไป ลึก ประมาณกิโลกิโลครึ่งเนี่ย ก็ยังเจริญ นะมีถนนตัดทะลุผ่านไปหมด นี่มีเพื่อนๆที่ YouTube เนี่ยได้มาสอบถามผมว่า จะขายที่อันนี้แล้วย้ายไปปลูกบ้านใหม่แถวรังสิตอะไรพวกนี้ ของของที่มันลึกไปนะฮะของ ใกล้กับมใกล้ทางรังสิตเนี่ยครับ เอ่อ ใกล้ๆกับทางมสวอะไรเนี่ยจะเข้าเขตนครนายกเนี่ย ผมก็เลย ให้ข้อคิดเขาว่าอย่า อย่าย้ายไปเลยเวลาคุณย้ายไปเนี่ยคุณขายที่ราคาจริง คุณไปสร้างทางนู้น การเดินทางก็ลำบากนะฮะ เราได้เงินมามากจริงแต่การไปอยู่นี่เราลำบากมาก แล้วก็ผู้ที่อยู่ในบ้านนี่ก็เป็นผู้มีอายุทั้งนั้น เขาก็เห็นด้วยนะฮะ อย่างนี้ผมก็เลยมานำเรียนว่าช่วงนี้มันจะมีในการย้ายบ้านการอะไรเนี่ยก็มาเรียนให้เพื่อนได้ทราบว่า ตามที่เหตุผลที่ผมให้ไป นะฮะ ก็ให้ให้ปรับปรุงบ้านให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่กันไปก็มีความสุข เพราะบ้านที่ขายนี่บริเวณประมาณห้าสิบตารางวา ผมก็ค้านในการขายที่นะครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ